แอบบี้ นักศึกษาวิทยาศาสตร์พันธุกรรม ผู้ถูกหลอกให้เข้าร่วมการทดลองลับ จนทำให้ได้พลังพิเศษ และชีวิตพลิกผันอย่างไม่อาจหวนกลับทำให้เธอต้องใช้พลังนี้เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดโปงเบื้องหลังการทดลอง 1. ฟีโรโมนของเธอทั้ง 3 สี
ควรอยู่ไหน
สีเหลือง ปลุกแรงดึงดูดอันตรายทำให้ผู้คนหลงใหลและเชื่อฟังทุกอย่าง
ถ้านายสลบไปตอนนี้ฉันจะชอบมาก
เพื่อเธอแล้วได้ทุกอย่าง
สีแดง จุดไฟแห่งความโกรธ เพิ่มพลังและความบ้าคลั่ง
เราทำอะไรได้ คืนนี้มันรู้ว่าหนูทดลองจัดไปเลย อยากได้ปีศาจใช่ไหมเดี๋ยวได้เจอปีศาจแน่
สีฟ้า ปลุกความกลัวลึกสุดในจิตใจ
มาดูไม่งั้นจะช็อต
ทำอะไรเนี่ย หามันอยู่นี่ไง
จะรู้ได้ไงว่าในนั้นไม่มีอาวุธ
คุณกลัวเพราะว่าฉันกลัว
2. ภูมิป้องกันต่อควันพิษ
แต่แกไม่
ติดตามการตามล่าความจริง และทวงคืนตัวตนของเธอที่ถูกขโมยไป The Imperfects ซีรีส์ไซไฟสืบสวนแห่งปี 2022